เชิญที่วิกสยามเชิญเข้ามาตามเรื่องราวของไทย ปัจจุบันจะก้าวไปไหน ลองมองกลับไปเมื่อการก่อนมา สารพันทั่วทิศเป็นเรื่องให้คิดชีวิตทั่วไทย
สวัสดีครับได้เวลาวิกสยามอีกแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องนิ้วครับก็มีคุณผู้ชมหลายท่านถามมาว่าเอ๊ะเราหู ตาปากจะมีพูดไหมทรงผมด้วยนะครับก็แน่นอนครับก็จะค่อยๆทยอยมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆครับส่วนน้องๆที่ถามมาครับจากเมืองเก่าสุโขทัยบอกว่าอยากให้พี่ป๊อตไปเที่ยวบ้านหนูบ้างจะได้ไหมอันนี้ตอบให้ไม่ได้ครับเดี๋ยวถามพี่ป๊อตให้แล้วกันครับแต่ตอนนี้เข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้กระแสของโอลิมปิกก็ยังคงมาแรงอยู่นะครับไทยเราส่งนักกีฬาหลายประเภทเข้าแข่งขันแต่ทราบไหมครับว่าตอนที่แข่งโอลิมปิกที่เราส่งนักกีฬาไปครั้งแรกเนี่ยเป็นนักกีฬาประเภทอะไรแล้วตอนนั้นวุ่นวายโกลาหลขนาดไหนเชิญคุณดาวลงสนาม เล่าข่าวได้เลยครับ
ก็วุ่นวายแน่นอนค่ะสำหรับการเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกของทีมชาติไทย ซึ่งคนไทยนะคะต้องเดินทางไกลโพ้นไปถึงประเทศฟินแลนด์ค่ะ ในปี 2495 ซึ่งเป็นการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ 15 ค่ะ โดยทีมชาติไทยชุดแรกนี้นะคะ มีนักกีฬาด้วยกัน 11 คนค่ะ ที่ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ กว่าจะได้ร่วมการแข่งขันของมวลมนุษยชาตินี้ ที่เรียกว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคนั้นก็เพราะว่าการเดินทางในยุคนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องบินกันแล้ว แต่ว่าก็บินได้เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเดินทางจากเมืองไทยไปถึงฟินแลนด์ได้ ต้องใช้เวลาถึง 4 วันกับ 4 คืนด้วยกัน คืนแรกนะคะก็ต้องไปนอนกันที่เมืองบอมเบย์ คืนที่ 2 ไปค้างที่ปากีสถาน คืนที่ 3 ค้างที่กรุงเอเธนประเทศกรีซค่ะ ส่วนคืนสุดท้ายก็ถึงที่ออสโลประเทศนอร์เวย์ก็ค้างกันอีกคืน ก่อนที่รุ่งขึ้นจะบินไปยังกรุงเฮลซิงกิ โอ้โห ยังไม่ทันจะเริ่มแข่งขันก็เหนื่อยแทนแล้วนะคะเนี่ย แล้วพอไปถึงทราบไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ก็อากาศเจ้ากรรมสิคะที่หนาวเหน็บซะเหลือเกิน นักกีฬาไทยตอนที่อยู่เมืองไทยก็ใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นเวลาฝึกซ้อม แต่ไอชุดแบบนี้พอไปเจออากาศหนาวๆเข้า ก็ซ้อมกันไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเดือดร้อนสตาฟโค้ชที่ต้องไปวิ่งหาชุดวอร์มมาให้นักกีฬาทั้ง 11 คนได้ใส่ซ้อมกัน อ้าวล่ะ ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า นักกีฬาทั้ง 11 คนนั้นเป็นนักกีฬาประเภทอะไร เฉลยค่ะ ทั้งหมดเป็นนักกรีฑาค่ะ ซึ่งกว่าจะได้ตัวแทนนักวิ่งทีมชาติไทยทั้ง 11 คนนี้นะคะ ก็มีการคัดเลือกกันขนาดใหญ่เลยที่สนามสุพัชลาไสยหลังจากได้ทั้ง 11 คนนี้แล้วก็ต้องเก็บตัวกันตั้ง 2 เดือน ซึ่งแม้ว่าผลการแข่งขันทั้งหมดไม่
Metrien loppukilpailu.
ว่าจะเป็นการ
Kuusi maailman nopeinta miestä ottaa mittaa toisistaan 10 sekunnin kuluessa.
วิ่ง 100 เมตร 200 เมตร 400 เมตร 800 เมตร หรือวิ่งผลัด ทีมนักกีฬาของเราทั้งหมดจะตกรอบแรกก็ตาม แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องสำคัญจริงไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่มีก้าวแรกนั้นก็คงไม่มีก้าวต่อๆมาของสมรักคำสิงห์หรือว่าน้องเก๋หรอกค่ะ เล่ามาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ชมคงจะมีคำถามแล้วสิคะว่า แล้วกีฬายอดนิยมอย่างฟุตบอลนั้น ทีมชาติไทยเคยเข้าไปถึงรอบสุดท้ายไหม เคยค่ะ แถมทีมคู่แข่งยังเป็นทีมขวัญใจชาวไทยอย่างทีมชาติอังกฤษด้วย แต่เอ๊ะ ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะ ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ ในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งถัดมาคือครั้งที่ 16 ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ทีมชาติไทยของเราก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในแบบอาศัยโชคช่วยเล็กน้อยค่ะ ในการแข่งขันรอบคัดเลือกหรือว่าพรีโอลิมปิก ผลในบ้านเราเสมอกับพม่าแล้วก็ฮ่องกงค่ะ แต่พอจะบินไปแข่งกันในบ้านเขา พม่าก็เกิดปฏิวัติ ส่วนฮ่องกงนักฟุตบอลก็ไม่ครบทีมขึ้นมา เราก็เลยได้บายค่ะ เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายกันแบบสบายๆ แต่สงสัยจะใช้โชคเยอะไปหน่อยในรอบแรก ผลการจับสลากเลยต้องมาเจอกับทีมชาติอังกฤษค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เสื้อทีมชาติที่เราเตรียมไปเพียงชุดเดียว สีก็ดันไปตรงกับทีมชาติอังกฤษเข้า นั่นก็คือสีขาว แล้วเราเกิดโยนเหรียญแพ้ซะอีกค่ะ ทำยังไงล่ะคะคราวนี้ก็ต้องใส่ชุดสำรองของเจ้าภาพที่เขาเตรียมไว้ให้ใส่แทน อาจจะเป็นเพราะชุดแข่งที่มีสีที่ไม่ถูกโฉลกนี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้ผลการแข่งขันเราแพ้ไปถึง 9 ประตูต่อ 0 กลายเป็นสถิติการแพ้ในนามทีมชาติไทยที่มากที่สุดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นตัวแทนประเทศในเอเชียไปแข่งขันโอลิมปิกค่ะ
โอ้โห โอลิมปิกครั้งนั้นก็ลุ้นหนักไม่แพ้กับโอลิมปิกตอนนี้เลยครับ ต่างกันตรงที่ตอนนี้เขาลุ้นเหรียญทอง แต่ตอนนั้นลุ้นว่าจะได้ลงแข่งไหมนะครับ เรื่องฟุตบอลนี่ก็น่าสนใจทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่ามีภาพของนักฟุตบอลไทยในอดีต อันนี้ไม่เกี่ยวกับโอลิมปิกนะครับ แต่เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี 2459 มาให้ชมกัน ดูสิครับว่านักฟุตบอลสมัยนั้นเนี่ยเขาแต่งตัวกันแบบไหนครับ แหมดูชุดนี้ดูเรียบร้อยดีนะครับโอ้โหต้องใส่หมวกถ่ายรูปซะด้วยแต่สงสัยแล้วเวลาเล่นลูกโหม่งจะทำยังไงอ๋อตอนลงแข่งคงไม่ได้ใส่กันแบบนี้หรอกครับ ส่วนภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพการเล่นตะกร้อลอดห่วงครับซึ่งฝรั่งที่ถ่ายวิดีโอชุดนี้ไว้เขาบรรยายว่าเป็น Siamese football หรือฟุตบอลแบบไทยๆครับสงสัยคงเห็นว่าเป็นลูกกลมๆเหมือนฟุตบอลนั่นเองครับตะกร้อนั้นถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติเล่นกันมานมนานแล้วก็ว่าได้ครับดูชุดของนักตะกร้อเหล่านี้ก็จะเห็นได้ถึงความเก่าครับเพราะนักตะกร้อยุคปัจจุบันคงไม่มีใครใส่ชุดแบบนี้กันอีกแล้วส่วนห่วงลอดก็สวยงามไม่ใช่เล่นครับโอ้แต่ห่วงเล็กเหลือเกินคงต้องใช้ความสามารถมากทีเดียวถึงจะเตะตะกร้อให้ลอดห่วงแบบนี้ได้ครับ อันที่จริงแล้วกีฬาประจำชาติของเรานอกจากตะกร้อก็ยังมีมวยไทยอีกอย่างหนึ่งครับและผมมีภาพการชกมวยไทยในอดีตให้ชมด้วยนะครับแต่ยังไม่ใช่วันนี้เพราะอาจารย์เผ่าทองบอกว่าขอลัดคิวหน่อยครับเพราะมีเรื่องกีฬาเหมือนคุณดาวเหมือนกันครับแต่เป็นกีฬากอล์ฟ กอล์ฟนี่แต่ก่อนคนไทยก็ฮิตกันมากเลยนะครับฮิตมากขนาดโดนปรับเอ๊ะไปเกี่ยวกันได้ยังไงผู้ชมครับ
มีคนบางคนนะครับชอบเปรียบเปรยนะครับว่า สมัยนี้ถ้าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จต้องหัดเล่นกอล์ฟควบคู่ไปด้วย ก็น่าจะเป็นความจริงเพราะว่า กีฬากอล์ฟนั้นเป็นกีฬาของคนรวยและนักธุรกิจ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีที่มาตั้งแต่สมัยโบราณครับ เพราะกอล์ฟเป็นกีฬาที่นิยมเล่นกันมากนะครับโดยเริ่มจากอุปทูตอังกฤษนะครับซึ่งมีถิ่นพำนักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับเป็นผู้ชักชวนให้มีการเล่นกอล์ฟขึ้นเป็นครั้งแรกว่ากันว่านะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 7 นั้น ทรงโปรดกีฬากอล์ฟมากเหลือเกินนะครับ ซึ่งในตอนนั้น ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จต่างก็พากันคลั่งไคล้กีฬากอล์ฟไปด้วยทำให้ทุกคนนั้นพากันพูดคุยกันถึงแต่เรื่องกอล์ฟตลอดเวลาแม้แต่ในช่วงเวลารับประทานอาหารนะครับก็จับกลุ่มคุยกันแต่เรื่องกอล์ฟจนเป็นที่รำคาญอกรำคาญใจของคนอื่นๆทั่วไปในหลวงรัชกาลที่ 7 นะครับจึงทรงมีพระราชดำรัสว่า ถ้าใคร พูดเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟขึ้นมาเนี่ยในเวลากินอาหาร จะต้องถูกปรับเป็นเงิน1 บาททันที และถ้าหากใครเผลอคุยเรื่องกีฬากอล์ฟจนกระทั่งลืมตัวมีการออกท่าออกทางเพิ่มเข้าไปด้วย ก็จะต้องมีการถูกปรับมากขึ้นเป็นเงินถึง10 บาทในสมัยนั้นนะครับจากนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้นำเงินค่าปรับที่ได้มานั้นหยอดลงไปในหีบสีเขียวที่ตั้งรอวางไว้บนโต๊ะเลยนะครับ เงินค่าปรับเรื่องการห้ามพูดเกี่ยวกับเรื่องกีฬากอล์ฟบนโต๊ะอาหารนั้น สามารถเก็บได้เต็มหีบทุกวันนะครับจนกระทั่งต่อมาเนี่ยนะครับรัชกาลที่ 7 ก็เลยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมเงินค่าปรับนี้เนี่ยนำไปพระราชทานในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในเขตหัวหินอีกด้วย ก็ต้องนับว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยนะครับเป็นกีฬาของผู้ที่มีอันจะกินจริงๆนะครับเพราะว่าแม้แต่กระทั่งเงินค่าปรับในการที่จะห้ามพูดคุยกันเรื่องกอล์ฟเนี่ยนะครับก็ยังสามารถปรับได้เป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลสามารถที่จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามได้อีกหลายต่อหลายวัดเลยครับ
แต่ผมว่าถ้าเป็นยุคนี้นะครับคงโดนปรับกันอานเลยครับเพราะว่าคนเล่นกอล์ฟกันเยอะมากครับสนามกอล์ฟแห่งแรกของบ้านเรานั่นก็คือสนามกอล์ฟหลวงหัวหินใครจะเล่นกอล์ฟก็ต้องไปที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ต้องแล้วมั้งครับเพราะมีสนามกอล์ฟอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็สวยงามทั้งนั้น วันนี้เรื่องกีฬาขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเล่นมากก็เริ่มเหนื่อยครับพอเหนื่อยนี่ขอไปนอนพักดีกว่า สมัยก่อนนะครับท่านอนของเด็กๆเนี่ยเขาจะมีท่าเรียกที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครมีลูกหลานอยู่ในบ้านเรียกมานั่งดูด้วยกันเลยครับแล้วลองดูว่าท่าที่หนูๆนอนเนี่ยนะเขาเรียกว่าท่าอะไร
คนไทยเรานั้นมีเคล็ดต่างๆในทุกเรื่องไม่เว้นแม้แต่เรื่องการนอนค่ะเนื่องด้วยสมัยอดีตนั้นครอบครัวไทยเป็นครอบครัวใหญ่อยู่รวมกันหลายๆคนนะคะบางครั้งเด็กๆก็มานอนรวมกันจนก่อให้เกิดความวุ่นวายกับคนที่มานอนร่วมค่ะ อย่างเด็กที่วิ่งเล่นซนตลอดเวลานั้นพอถึงเวลานอนมักจะละเมอพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือบางทีก็วิ่งไล่จับกันเลยทีเดียวละค่ะ แต่อะไรเล่าจะสู้ท่านอนของเด็กผู้หญิงที่นอนดิ้นท่าวัดวาต่างๆได้เช่นท่ากวาดธรณีคือนอนดิ้นมากซะจนหัวไปทางเท้าไปทางตื่นขึ้นมาตัวเองยังงงเลยนะคะว่าเมื่อคืนนอนท่าไหนกันแน่ หรือท่าต่อยมวยคือเอาหัวเข่าไปเสยคางคนข้างๆบ้างหรือเอาศอกไปท้องตาหรือฟันของคนข้างๆบ้างอันนี้เนี่ยทำโดยไม่รู้สึกตัวนะคะตื่นขึ้นมานี่จะมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดค่ะใครที่นอนกับคนแบบนี้ต้องระวังอย่างหนักนะคะ วิธีการในการแก้เคล็ดของคนโบราณคือก่อนที่เด็กจะนอนนั้นต้องจับอาบน้ำอาบท่าและทาน้ำอบเสียให้หอมฟุ้งก่อนค่ะประแป้งให้ลายพร้อยและห้ามกระโดดโลดเต้นก่อนนอนด้วยนะคะต่อจากนั้นก็เล่านิทานให้ฟังเพื่อให้จิตใจเด็กนั้นสงบนอนกลางคืนจะได้นิ่งและเรียบร้อยยังไงล่ะคะ แต่ถ้าหากนอนแล้วยังมีอาการ เช่น นอนกัดฟันกรอดกรอดก็ให้ตบปากจนกว่าจะหยุดค่ะ กลวิธีเหล่านี้ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็เป็นการฝึกเด็กได้ดีทีเดียวนะคะ
ยังดีนะครับไม่มีท่าหนุมานถวายแหวนหรือว่าจระเข้ฟาดหางไม่งั้นคนนอนข้างๆได้เจ็บตัวแน่ๆเลยครับแหมพอพูดถึงเรื่องเจ็บตัวเนี่ยนึกถึงละครประจำวิกที่จะได้ชมกันต่อไปครับวันนี้เสนอเรื่องลูกผู้ชายหัวไม้และไม่ใช่หัวไม้ธรรมดานะครับหัวไม้ตะพดซะด้วยโอ้โหจะดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหนติดตามชมเลยครับ
ไม้ตะพดดีตีหัวควาย ไม้ตะพดร้ายตีหัวคน คำกล่าวที่ว่านี้หมายถึงไม้ตะพดหรือไม้เท้า ซึ่งเป็นแฟชั่นของคนในอดีตอย่างหนึ่งที่นิยมกัน โดยที่ไม้ตะพดหรือไม้เท้านี้คือของชนิดเดียวกันแต่ต่างกันที่หัวไม้ บ่งบอกถึงความมีอำนาจใครได้ถือก็จะมีความรู้สึกถึงความโอ่อ่ามีฐานะเป็นที่เกรงขามแก่ผู้ที่พบเห็น อีกทั้งประโยชน์มีสารพัดไม่ว่าจะช่วยในการทรงตัว ยามเดินเหินไปไหนก็จะแคล่วคล่องว่องไวขึ้นมาทันทีเมื่อคว้าไม้เท้าเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง เมื่อยามจะต้องไปธุระกลางค่ำกลางคืนก็สามารถใช้ช่วยเบิกทางให้สะดวกปลอดภัยมากขึ้น เพียงใช้ระพุ่มไม้พงหญ้าให้เกิดเสียงดังงูหรือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็จะหนีไป แม้เมื่อยามกลางวันออกไร่ออกนายังช่วยในการนำมาต้อนวัวควายไล่นกไล่กาหมาแมวได้ดีอีกด้วย
พวกแกเป็นใครอ่ะ
และที่สำคัญยังเป็นอาวุธที่ป้องกันตัวแบบง่ายๆที่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ยามคับขันเพียงใดอย่างน้อยก็ช่วยแก้สถานการณ์ปัดป้องจากการต่อสู้ได้บ้างจึงเป็นอาวุธที่สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งสามารถถือไว้ใช้สอยได้โดยไม่ผิดกฎหมายหรือธรรมเนียมเหมือนกับดาบหรือมีด
ก่อนมึง
ดังนั้นผู้ที่นิยมถือไม้เท้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชายหนุ่มวัยกำยำนั่นเอง
ไอ้ทัพ เอ็งกล้ามาเหยียบถึงถิ่นข้าเลยหรือวะ
กล่าวกันว่าถ้าจะเป็นลูกผู้ชายจริงต้องถือไม้ตะพดหรือไม้เท้าไว้ประจำกาย เพราะในอดีตถือกันว่าถ้าลูกผู้ชายคนไหนไปแปลกถิ่นแล้วไปด้วยมือเปล่าไม่ได้มีไม้ตะพดหรือไม้เท้าไปนั้นเป็นการหยามเกียรติเจ้าของถิ่น เพราะไปด้วยตัวเปล่าเป็นการอวดอ้างว่าตัวมีดีตัวแน่ดังนั้นถ้าชายคนไหนไปตัวเปล่าเช่นนี้รับรองได้ว่าจะต้องโดนเจ้าถิ่นเอาไม้ตะพดแพ่นหัวสั่งสอนกลับมาแน่
เฮ้ยมึงดูลูกพี่เข้มดิอุ้ย
คุยกันก่อนมานี่มายอดเลยลูกพี่เรามานี่มานี่มานี่
อุ้ยวันนี้ น่ารักเว้ย เดี๋ยวแอบดู
มานี่ เอาเฮ้ย เอ็งสองคนน่ะไปเฝ้าทางนู้นเลย ตามมาทำไมเนี่ยยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย มานี่ มานี่นะจ๊ะมานี่ มาคุยกันก่อน
เอาเฮ้ย เฮ้ย เอ็งเดินมาตัวเปล่าแบบเนี้ยหยามพวกข้านี่หว่า ลุยแล้วแม่ห้อยได้เลยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ในไว้พวกเอง รังแกคนมีทางสู้เหรอวะ
ไอ้ทับ
พี่ทัพ
ไอ้ทับ
และเป็นที่สังเกตว่าถ้าคนไหนจับไม้ตะพดถือทางโคนไม้หรือหัวไม้นั้นถือว่าเป็นผู้ประสงค์ดีไม่ได้มาหาเรื่อง
พี่ทัพ พี่ทัพไหนบอกจะไปไม่นานไงจ๊ะ
ทำไมจันมาอยู่กับไอ้เข้ม
ก็จันถูกไอ้แค่
เฮ้ย มานี่
ไปนะ
มานี่เลย
จัน
ไปกันนะ ไป
จันจะอยู่กับข้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอง
ช่วยจันด้วยพี่ทัพ
ไอ้เข้มปล่อยจันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ไป แล้วเองจะทำไมฮะ
ไป
เฮ้ยมานี่ มานี่
พวกเองรังแกผู้หญิงนี่วะ
แต่ถ้าเห็นว่าใครจับไม้ตะพดโดยถือทางปลายไม้มาแล้วก็เตรียมตัวมีเรื่องกันได้เลยเพราะพวกที่ถือแบบนี้แสดงว่ามีเจตนามาตีกันด้วยจับปลายไม้นั้นคือความตั้งใจที่จะเอาหัวไม้ซึ่งมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากนั้นทำร้ายผู้อื่นนั่นเอง การจะหาไม้ตะพดหรือไม้เท้าดีๆสักอันไว้คู่กายนั้นจะว่าหาง่ายก็ง่ายเพราะสามารถหาซื้อได้อย่างในอดีตช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2500 นั้นไม้ตะพดหรือไม้เท้าอย่างดีตกอันละประมาณไม่เกิน50 สตางค์หาซื้อกันก็ตามงานวัดออกร้านโดยเฉพาะที่งานประจำปีพระพุทธบาทสระบุรี แต่ถ้าจะให้ดีไม้ตะพดต้องเกิดจากการคัดสรรหรือทำขึ้นมาเองถึงจะคู่กายของจริงด้วยเลือกได้ตามใจชอบ โดยไม้ที่นิยมเลือกมาใช้ทำนั้นก็ต้องยกให้กับไม้จำพวกไม้ไผ่ไม้รวก หรือไม่ก็ไม้ประดู่เพราะว่าหาง่ายแข็งแรงพอใช้งานได้มีความเหนียวอีกทั้งก็มีลายไม้พออวดโฉมกันได้อีกด้วย และแม้ว่าจะต้องเหนื่อยในการขึ้นเขาลงห้วยไปหาก็ต้องทำกัน เมื่อได้ไม้ที่ต้องการแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้คือการเลือกโฉลกไม้เท้าเพราะมีความเชื่อว่าไม้เท้านี้จะทำให้เกิดโชคลาภโชคดีกับชีวิตทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย แต่ถ้าได้ไม้เท้าที่ไม่ถูกโฉลกแล้วล่ะก็ชีวิตจะมีแต่ตกอับดังนั้นหลักการตรวจสอบง่ายๆก็คือ จำสองคำไว้นั่นก็คือกูตีมึงมึงตีกู แล้วก็กำมือรอบไม้ตะพดเริ่มจากหัวไม้สู่ปลายไม้นับไปกำมือแรกก็เริ่มพูดว่ากูตีมึง กำที่สองก็พูดมึงตีกู เรื่อยไปจนถึงสุดปลายไม้ตกที่คำพูดใดก็ทำนายได้อย่างนั้นดังนั้นถ้าจะให้ดีก็ต้องตกที่กูตีมึงส่วนมีความยาวเกินมาก็ตัดทิ้งเสีย เพราะโดยปกติแล้วด้วยความยาวไม้ที่ใช้กันก็ประมาณ80 เซนติเมตรแต่ไม่เกิน1 เมตร ไม้เท้าจึงถือได้ว่านอกจากจะให้ความโก้เก๋ป้องกันภัยยังเป็นรสนิยมของผู้ที่ถืออีกด้วย แต่ความนิยมในไม้เท้าก็ได้ซาลงไปด้วยรูปแบบการแต่งกายและค่านิยมที่ทำให้ไม้เท้าหรือไม้ตะพดกลายเป็นสัญลักษณ์ของนักเลงหัวไม้ ที่มีความหมายในทางลบ ไม้ตะพดหรือไม้เท้าจึงกลายเป็นของเก่าเก็บแทนของใช้ไปในที่สุด
ชายไทยสมัยก่อนบางทีเขาก็อวดกันด้วยหัวไม้ตะพดนี่แหละครับว่าใครจะรูปทรงสวยงามขนาดไหนวัสดุเป็นอะไรแต่ถ้าเป็นยุคนี้ผมว่าไม้ตะพดเนี่ยไม่ได้อวดกันแล้วนะครับต้องอวดกันเป็นหัวไม้กอล์ฟแทนนะฮะว่าใครจะเป็นยี่ห้ออะไรแพงขนาดไหนเรื่องการอวดเนี่ยอวดกันได้แต่อวดแต่พองามคงจะดีครับแต่อย่างหนึ่งที่ไม่ควรอวดก็คืออวดดีอันนี้ไม่งามนะครับปิดท้ายวันนี้ครับมีงานประเพณีของคนไทยทางภาคใต้มาฝากกันนะครับจะเป็นประเพณีอะไรไปชมเลยครับ ภาพวิดีโอชุดนี้ครับเราได้มาจากสถาบันทักษิณคดีศึกษาจังหวัดสงขลาครับเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งในงานประเพณีทำบุญเดือน10ที่คนไทยทางภาคใต้นิยมจัดกันงานทำบุญเดือน10ก็คล้ายๆกับวันศาสตร์จีนครับคือเป็นการทำบุญให้กับวิญญาณบรรพบุรุษแต่สำหรับการละเล่นที่เราเห็นชายฉกรรจ์หุ่นล่ำกลุ่มนี้กำลังช่วยกันปีนเสาสูงๆเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเรียกว่าการละเล่นอะไรครับ ถึงผมจะไม่รู้ว่าการละเล่นนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมอยู่นะจะทราบแล้วก็บอกเรามาเพราะนี่เป็นเวทีของทุกคนทีวีไทยทีวีสาธารณะอยู่แล้วนะครับปิดท้ายของรายการวันนี้ขอเกี่ยวข้องกับกีฬาเหมือนเดิมเหมือนตอนต้นรายการแล้วกันครับเพราะว่าอยากจะให้ฟังเพลงกราวกีฬาครับฟังแล้วไปเล่นกีฬาแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยเพลงนี้แต่งโดยเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีวันนี้ปิดวิกแล้วครับสวัสดีครับ
เรานักกีฬาใจกล้าหาญเกี่ยวการจริงใจไม่หย่อนยอพัฒนาลุกใหญ่ไม่รีรอเราแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันตน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสตั้งตนได้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนส่องไฟไม่หย่อนไม่ย่อไป ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ